สวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้มาที่บ้านเพชรสุรินทร์ครับ มาเจออาหารเด็ดครับ จากอุบลครับ ของฝากจากอุบล
อะไรครับนี่
อ่าเอาเขาเรียกว่าภาพยนตร์หนูหรือหนังวัวครับ หนังวัวครับไม่ใช่หมูครับ หนังวัวเขาเอามาฝากบางคนไม่รู้ว่า เขาทำกินยังไง ผมจะสาธิตให้ดู ว่าการกินอ่าหนังวัวที่เขาเอามาฝากกินยังไงครับอันแรกครับอ่าเราก็คลี่ออกมานะครับ เป็นถุงตรงเนี้ย มันจะมีเอ่ออันนี้ของแท้ครับ มีขนขน <laughs> อ่ะเราก็มาใส่ตรงนี้ หรือเอาไปโยนไฟก็ได้ครับวันนี้เผาไฟก่อนนะฮะ อ่ะเราต้องก่อไฟครับอ่ะ
อ่าฮะ พร้อมแล้วพร้อมอ่ะตามไป
ไปนี่ ไปนี่
ตามมาครับตามมา โอ้นี่เจมส์ ลาลีก่าครับสาธิตการกินหนังวัวที่ถูกต้อง
นี่ครับนี่ครับไฟแรงๆนี้ครับ เผาเลยครับ
ใส่ไปเลยโอ้
ครับเลยให้ไหม้ครับ ปึ๊บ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  ไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะไหม้แบบไหนครับ เนี่ยเนี่ยบางคนไม่เข้าใจว่ากินแบบไหน เอามากินเลยไม่ได้นะครับ กินเลยไม่ได้ ต้องมาเผาไฟ นี่อุ้ยอุ้ยไม่เงี้ยนะครับมันมันหกไม่เป็นไรครับ อืมเผาอย่างนี้ครับ อ่า ไม่ต้องไปอาอะไรครับ ให้มันไหม้ครับ ไหม้เสร็จเดี๋ยวสักครู่นะครับ ต้องก่อไฟให้แรงๆโอ้ นี่ไฟจาก ไม้ครับ อย่างนี้ครับ คลิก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  เดี๋ยวดูหน่อย เอออย่างนี้ครับ นี่ <laughs> เห็นไหมครับ นี่จะได้ที่แล้วครับ
อ๋อเริ่มดำละ
ครับ เคยกินไหมนี่ใครไม่เคยกินเนี่ยดูอย่างนี้ครับ
ผมไม่เคยเลยครับ
อ๋อนี่แหละสูตรเด็ด
เนื้อยังไม่มีจะกินแล้วไปกินอะไรหนังมัน
<laughs> นี่ของเด็ดครับของเด็ด อ่าอ่าอย่างนี้ครับมา
เดี๋ยวกี่วันจะได้กินครับนี่
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับใจเย็นๆครับ ของอร่อยต้องใจเย็นๆครับ บางคนไม่เข้าใจว่าเอามากินเลยไม่ได้ครับ เอาไปต้มเลยไม่ได้ครับ ต้องให้มันนี่ แหม
มันเริ่มดำแล้วเนาะ
ครับนี่เลยครับ อือเป็นไงนะ อร่อยอร่อย อ่าบอก
ถ้าเราทำเสร็จแล้วไปแกงอะไรได้ไหมครับนี่
พี่น้อง แกงได้ครับ ยิ่งยิ่งไงขี้เหล็กครับอู้ อร่อยอร่อยครับอ่ะ อย่างนี้ครับมามา แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียว ของอร่อยครับ อ่า อ่ะ นี่ได้ที่แป๊บเดียวครับอ่ะมา ได้แล้ว อ่านี่มานี่ นี่เนาะ
อ๋อมีกองเชียร์ด้วย
นี่นี่ อย่างนี้ครับ
ขั้นตอนต่อไปก็
โอ้เอามาแล้วเอาขอนทุบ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 
ทุบทุบหรือขูดก่อนไม่ใช่เหรอ
เอาขูดขูดนิดนึง นี่ครับ
ไม่ได้กินหรอมั้งดูว่า
อย่างนี้ครับปั๊บปั๊บปั๊บ มีมีดไหมครับนี่ ร้อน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 คูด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 
ต้องขูดนะปล่อยให้มันเย็นก่อนหรือไง
คูดคูดคูดครับ
ร้อนไหมครับ
ร้อนครับโอ้โห แซ่บแซ่บน้ำจิ้มน้ำจิ้มมาครับไม่ต้องน้ำจิ้มครับจากจากนู่นแล้ว
ไม่
ชุมพรนะครับอะไรนั่นแหละครับ ผมไม่เคยไปหรอก แต่ก็ฝากมา
อันก็คือ เราจะมาทุบอันนี้ออกก่อน
ครับ
ทุบ ทุบทุบที่มันไหม้ออก
จะกินไม่ได้อย่างเงี้ย
อ่าครับ
นะกินไก่ด้วย
นี่แหละที่ให้มันไหม้เพราะเพราะ
อ่า ครับ
ให้ทุบขนออก
ครับครับครับ
ให้ขนมันออกให้หมด
น้ำจิ้มครับนี่อ่าแล้วแต่เราครับครับ
เสร็จแล้วเราไปทำน้ำจิ้มรอได้เลยแล้วเราไปต้ม
ครับครับ ครับ นี่เลย
ประมาณสองสามชั่วโมง
มันก็จะเปื่อย
ครับที่ถูกต้องคือต้องเอา
นี่นะครับ
ร้อนมากเห็นร้อนเลยคนดู
เดี๋ยว
อ่ะ
เราทำการต้มนะครับ
มีมีมีช้อนไหม
ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ใช้ก็ได้ใช้นั่นแหละ
ใช้มือเลย
ลองทำดูนะครับนี่
ได้ที่แล้วครับมันเริ่มเปื่อยแล้วครับนี่นี่แบบนี้ครับ
อ๋อครับ
เรากินร้อนหน่อยเอาเอา
ยิ่งเปื่อยยิ่งดีครับ
ครับนี่แบบนี้ครับ
เอานานๆหน่อยนะตอนนี้ก็หลังจากการย่างมาแล้วก็มาต้มนะครับ ต้มใช้ภาชนะที่เก็บน้ำแล้วไม่รั่ว
อ่ะอ่ะซดน้ำด้วย ซดน้ำด้วย
อ๋อใส่เออเราใส่เราใส่ช้อนไปทำไมครับ
โอ้ตักน้ำร้อนเอานี่แบบนี้ครับ
ไม่ใส่ให้เพื่อมีรสอร่อย
นี่แบบนี้ครับ
อ๋อ
โอ้ครับได้ที่แล้วครับนี่ นี่กันอย่างนี้ครับเปื่อยอร่อยนุ่มเลยครับนี่ เนี่ยครับวิธีการกินครับที่ถูกต้องครับนี่
อ๋อ ไม่ใช่เขาใส่ไปงี้เหรอ อ้าวนี่นี่
ใส่ ใส่ช้อนไม่ใช่โอ้ย
แล้วใส่เพื่อมันเปื่อยเร็วๆเอาเอาเอาแค่นี้ไปแล้วอ่ะ
อ่านี่เออ
เราไป
อ่า
ไปหาเก็บมะนาวทำน้ำจิ้มกันมามามาทางนี้มะนาวฝั่งนี้ครับ
อ่าเอาในมะนาว ครับมะนาวโอ้ มาหามะนาวครับ
โอ้ นี่ครับนี่นะครับ
นี่ครับ
บ้านแพะสุรินทร์เรามีเยอะแยะครับของนี่เนี่ย
ครับเก็บมะนาวครับ
โอ้
วิธีเก็บมะนาวครับต้องเลือกผลที่เหลืองๆครับ เนี่ยอันเนี้ยครับมีน้ำหรือเปล่า
อันนี้อันนี้ก็เหลืองนะครับ
ครับ อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้เหลืองๆครับผลมีน้ำชุ่มไหมครับดิ แล้วก็เด็ดมานี่ครับนี่ครับไป
เอาสักสองผลมา
อีกอีกรุ่นหนึ่งครับ อ่านี่ครับ
มะนาว
ได้มะนาวมาแล้วครับมาเราจะทำแบบไหนอีก
ทำน้ำจิ้มครับโอ้
จิ้มน้ำจิ้ม
ตามมาก็ตามมา นี่บ้านแพะเรามีทุกอย่างครับ
เนาะ
ไก่เราก็มีนี่นี่นี่โอกาสหน้าจะอบไก่อบฟางนะครับนี่ รอให้เขาโตหน่อยนึง อันนี้กำลังเชียบๆอยู่
บีบมะนาวครับ
แล้วทำการ เอ่อ
มีด
ให้มันนุ่มหมดนะฮะเอ่อ
ครับคลึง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 นี่
คลึงคลึง คลึงภาษาเขมรว่าลนใช่ไหมครับ
คลึงแบบนี้ครับ
ลนเหมือนเต้า
มีมีดไหมครับหรือเอาอะไร
อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ครับ
สักแป๊บหนึ่ง
บีบมะนาวปุ๊บปุ๊บ
ต้ม
แล้วครับจะได้เวลาแล้วครับนี่ ประมาณสิบห้านาทีหรือสามสิบนาทีเนี่ย ต้มเนื้อที่เราทุบ
อ่า อ่าเราไปดูที่เราต้มไว้ก่อนนะครับ
อ่า มาจะเอาแบบไหนครับมาแล้วครับ โอ้โห มันสุกได้ที่หรือเปล่า
คุณ เดี๋ยวดีๆครับไฟนะครับ
โอ้
อ่ะเราตักมา
อุ้ย น่าจะได้แล้วครับ นี่ครับ ต้องอย่างนี้ครับนี่
เดี๋ยวมันคงเออเปื่อยพอดีเออยังไม่ยุ่ยเอาเอาเอาตักอีกครับตักอีก
เปื่อยเปื่อยยุ่ยครับนี่ฮะ นี่ เออ
มันกินได้จริงหรือเปล่าครับนี่
ครับ ไม่รู้ใส่ช้อนไปแล้วนี่
ถ้าช้อนนี่ทำให้ความร้อนมันเพิ่มขึ้น
ให้สุกเร็ว ครับครับ โอเคครับอ่าแค่นี้ก่อนนะครับ
อ๋อ อ่าลองชิมดูสิน้ำจิ้มจะได้ความหรือเปล่าไปดูสิ
อ่าครับ โอ้โห
นี่เป็นอาหารกินเล่นหรือกับแกล้มครับนี่
ครับกับแก้มอย่างดีครับ ยุคโควิดเนี่ย
เราไม่มีเขียงเราก็
อ่า
เราใช้ใบตองก่อนเนาะ
ครับครับเนี่ยทำมาครับ
ก็หั่นโอ้โห
ปึ๊บ
พอดีพอดีครับระวังนิ้วเขาระวังนิ้ว
เหนียวครับ
เหนียวอยู่แต่มันเป็นอย่างนี้ครับหนังครับ
ครับ
ว้า
อู้ โอ้เหนียวจริงๆ
แต่ยังก็พอกินได้นะ
ครับครับ อ่า
ลองดูสิ
ได้ทีครับ
ลองดูสิ
อืม
ใส่ปากยังไง
โอ้สุดยอดครับเอาแค่ครับ
ขอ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 ลองบ้างครับ
อืม ใช้ได้ครับ
ผมว่ายังทับต้มนานนิดหน่อยก็จะพอดี
ครับ
โอ้โห
นี่
คุณพระ
โอเค
ทำวิธี
ช่วย
แล้วครับเจมส์
ตามขั้นตอน
ลาลีก่า
ครับ
ครับ
อร่อยมากครับ
ติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ
ครับ ถึง
คือแปลเราจะทำอะไรสับประหลาดให้กินเนาะไก่อบฟางนะ
ครับ
ครับครับนี่ไก่เราก็มีแล้วไหนไปไหนหมดแล้ว
อ่า อืม
รู้ว่าจะอบมันมันหนีหมดไก่
อืม
อ่ะครับรอโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปหน้านะครับ
อร่อย อ่า
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับนี่ของฝากเราต้องทำให้ เขามาฝากเราก็ต้องทำกินให้ได้เขาว่าอย่างนั้นไม่งั้นก็เสียเปล่า บรรยากาศเราท้องทุ่งก็
อร่อยมากครับ
ลมโชยอากาศเย็นๆสบายๆ เขาขอเกะกะหน่อยไม่เป็นไรครับถือว่าเรามา ชมบรรยากาศ กินบรรยากาศอากาศเย็นๆครับไม่มีโควิดแน่นอนแถวนี้